โป้งไหนโจร ไหนไปมั้ย
ได้ไปแต่ว่า คุณน้อง
คุณต้องมาเรื่อง
เนี่ยโกงมันได้ต้อง
มันทำเองเลยของ
ด้วยนะ
มันทำเองอะไรมึงไอ้เจ้านู่นแต่มัน
มันทำเองมันเลยคุณคุณได้ทำเลย
เราเที่ยวแต่ต้วนเลยกันเลย ไอ้ยาเอาละแรงอะไรเลยเดี๋ยวไปแรงกันเลยถึงหลังอะไรกล้องกัน
ดูได้ไม่ได้
เอาครับสามารถเรียนบอลก่อนยูนิตี้ครับ
เวลาเขาอยู่ในกลุ่มเขาจะเล่นกัน
สัมผัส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 แอดมินตัวสูงสุด
โอเคครับสัมภาษณ์แอดมินเกียรติครับผมนะครับ อ่าสวัสดี
ไม่จ่ายแล้วไม่จ่าย
สวัสดีนาก่อนหน้าครับผม นะครับซึ่งวันนี้นะเปิดตัวมาเรียกว่าเป็นเกรียนบอลก่อนยูนิตี้ครับผม
เฮ้
ตอนนี้ก็บอกที่เขารับ
นะครับ
ยไม่ใช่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 
สมัครแอดมินไม่แล้วนะ
ตังเหล็กเดียวตังห้าพันมันเนี่ยตังห้าพันสี่ห้าเหล็กเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่ ราคามันไม่มีมีอยู่ห้าบาท
รับสมัครกันเยอะ
เหล็กเดียวสี่ห้าเต็มดินบอกก็เต็มเป็นเกรียนบอลเลยนะ
มีอยู่ห้าบาท
ห้าพันก็ห้าพันเดียว
ไม่มี
ได้จริงยัน
ยังยังยังตามมาอยู่นะครับใครใครมาบอกตัวว่าเป็นมินเปลี่ยนยูนิตี้
ครับ
ได้ห้าพัน ปลอม บัตร
บัตรได้แล้ว
ตัวพี่
อ่าบัตรหลักราชโรครับ
บัตรกับรักษาถูกโรคสามสิบบาท มาราด
ได้ตรงนี้ครับ
ได้หมด
น้ำมันเลยใช่ไหมครับ
ล็อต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 ฟรีครับ
ลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ไม่ได้
เอ๊ะเอ๊ะปืนหน้าสีปอไอ้ห้าพัน
อย่าแล้วตะวันก้นที่อันก้นที่อีกแล้ว ห้าพันหนึ่งอันนี้มันเดิมมันห้าพันเลยจังหวะมาจังหวะ มึงไม่ปรึกษากูเลย
แต่ถ้าเขายอมรับเลยต้องไม่ต้องง่ายอยู่แล้ว
อ่าแล้วประมาณจริงห้าพันไปหาหมออ่ะ
ก็มาจริงนะ ก็ให้มาหมอบตัวอยู่รู้ว่าปันจริงเลย
อามันไปหาหมอนั้น
ไม่ซึ่งเมื่อมันจะรู้ตัวนะตอนนี้ก็รับสมัครแอดมินด้วย
อะไรก็ว่าเพื่อนก็ปักบวก
รับสมัครแอดมินด้วยนี่
เราเนี่ยนึกมุกไม่ถึงเลยเรางงขาดเรื่องนี้ไว้ได้เราสมัครแอดมินแล้ว
นี่กันแล้ว รับสมัครแอดมินกันแล้ว
แกจื้อได้แล้วก็ใน Facebook แกจื้อได้แล้วก็
ตอนตอนต้นปีมันเป็นคิดไหม
ใครอะ พงพงพัฒน์
E
ตอนนั้นอ่ะ
P ปงปัดปัดได้เหรอ
พิมพ์รับสมัคร
P O
ไม่เกี่ยวกันเลย
N G
ครับ P O
แต่กูไปกวนตอนนี้มันมันแรง
พงพัฒน์บุญช่วย
โอเค
มันแรงกับระนองวันนี้ไล่ระนอง
ถึงกล้องตานาย
นพวงศ์
N O W A
นาพวงมันนาปะวงก็
นพวงนพวง
นาพวงนาปะวง N O
O P A
ฮะ
P
นบ
นบปนใช่ไหม
ครับ N O P A
อัน ตรง
N O P A
อันตรงหน้าโปรก็ของเกณฑ์
W
อันนั้นนะพวกนั้นเลยของแกมันเลยอันนั้น
กับสี่เอกนบง
วันก่อนผมไปถือกล้อง
กับ
ครับ
เออไปถืออะไรที่ไปนาพวงกันแจ้งวะ นาพวงอยู่ในลาว อันนั้นผมเจไปแล้วตอนนี้ผมยังไล่อยู่นะครับไล่ใน YouTube นะครับเพราะผมจะไล่ใน Facebook เดี๋ยวมั่วเนี่ยมีอะไรรอบเรา
อ๋ออะไรอยู่ YouTube
คุณนี่กันต่างโลกครับผม
อำเภอลาว แล้วเราจะไปหาไงอ่ะ
ผมบอกเลย ฮะ แล้วเข้าไปใน Facebook แล้วครับผมเจไปเลยเดี๋ยวผมผมผมแท็กไปเลยเดี๋ยว
ไม่ใช่ ขับลั่นหนูโลลุนพ้นอยู่ตอนนี้จบแล้วนะ
ครับผมระวังขู่ได้ครับขู่ได้ครับ
อ๋อเมืองทองยูไนเต็ด
เกลียนเกลียนคิดว่าอย่างไรวะเกลียน
ครับผม
เมืองทองยูไนเต็ดครับนาทีสุดท้ายครับ
ครับผม
เอาชนะ คาชิมะเอสเลอร์ไปได้
จากประเทศไหนครับ
ประเทศ
เลขเลขทีมไหนครับจากทีมไหนครับ
คาชิวะมาคาชิวะ
กาชิมะเอสละ
เอลเลอร์เอลเลอร์
เอสเลอร์
รอแป๊บรอแป๊บ
เอสเลอร์
เหรอ
แต่ก็เมืองทองส่งส่งนัดอกแต้มหมดเลย
ได้ยินเสียงเหรอ
เมืองทอง
เฮ้ยนาทีแรกมันหนาวเมื่อ
เอาแล้วไป มันหนาไหมเราหนาเอฟซีโซ่ไหม
เมื่อมั้ง เสมอ
โอ้
นี่เหรอมันเดินอยู่นี่เหรอมันไล่อยู่นี่เหรอ เอาได้ได้ได้จบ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 ก้าวได้แต่ควีดก็ได้แต่ปะนั้น
งง